สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆน่าใช้ 1 คัน VIP สุดหรูเทียน่ามาแล้วครับ คันนี้ปี 2007 นะครับ 2.0 ออโต้ 4 สูบนะครับ ตัวนี้จะหายากหน่อยนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้เก็บช่วงล่างมาเกือบ 50,000 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สีน้ำเงินเข้มนะครับ Midnight Blue นะครับ สีสวยเต็มลำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจขับไปเลยครับทั่วไทย 4 สูบ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ โดยปกติแล้วเทียน่าตระกูลเทียน่าก็จะเป็น 6 สูบนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น Minor Change มานะครับ เป็น 2.0 นะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากได้นะครับ เป็น 4 สูบนะครับ อัตราการกินน้ำมันในเมืองก็ประมาณ 9 ถึง 10 นะครับ ถ้านอกเมืองก็ไหลลื่น 11 ถึง 13 โดยประมาณนะครับ ใครที่สนใจกับสภาพและราคานะครับ กับ VIP สุดหรูนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังนะครับ คันนี้สวยหรูกว้างขวางนั่งสบายภายในงามมากๆนะครับ ดูแลมาดีสุดๆนะครับ ใครอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 137,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,600 โดยประมาณผ่อนได้ 5 ปีนะครับ ใครเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ กว้างนั่งสบาย การซ่อมบำรุงดูแลสามารถเข้าไปศึกษาได้ตามกลุ่มแฟนคลับของเขานะครับ รับรองว่ามีคนที่ใช้งานอยู่จริงจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ด้วยความหรูด้วยออปชั่น ถือว่าสวยและดูดีมากๆนะครับ กับราคาที่เปิดนะครับ 137,000 บาทนะครับ สายผ่อนใช้งานก็ชิวๆเลยครับ ออกรถ0บาทได้เลยครับสำหรับใครเครดิตดีนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ คุณผู้หญิงใช้งานนะครับ สภาพสวยเกรด A พรีเมียมครับ สีสวยเต็มร้อยนะครับ ภายในงามมากๆ ใช้งานไปแล้ว 210,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้เก็บช่วงล่างไปแล้วเกือบ 50,000 นะครับ เรียกว่าสมบูรณ์และก็คุ้มแน่นอนนะครับ กับราคาและสภาพนะครับ ถ้าใครชอบ VIP เทียน่านะครับ งามคุ้มจบแน่นอนครับ คันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างก็แจ่มแล้วครับ แบบนี้ถูกใจสมาชิกนะครับ จัดไปเลยครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ นี่นะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ทรงนี้กับ VIP เทียน่านะครับ สีสวยเต็มนะครับ น้ำเงิน